อีกหนึ่งจังหวัดที่มีการจัดเฉลิมฉลองในเรื่องความหลากหลายทางเพศนะครับ มีการจัดกิจกรรมพาเหรด SakonNakhonPride Month นั่นเองนะครับ เป็นการจัดอย่างยิ่งใหญ่ที่สำคัญร่วมกว่า 18 อำเภอ ร่วมเฉลิมฉลองในเทื่อนี้ครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นอยู่ที่บริเวณลานพญานาค พิพิธภัณฑ์ภูพาน จังหวัดสกลนคร เคลื่อนผ่านบริเวณหน้าประตูเมืองนะครับ จุดหมายอยู่ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 เป็นสถานที่ในการจัดงาน มีหลายคนนะครับมาร่วมงาน บุคคลสำคัญบ่ว่าสิเป็นนายจักรภพ เพ็ญแข อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี และคู่สมรส พร้อมด้วยนางนฤมล ทรัพย์โสครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ตลอดจนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครที่และก็ใกล้เคียง ได้ร่วมนำขบวนพาเหรดเข้าสู่งาน มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดครับ นายชูศักดิ์ รู้ยิ่ง ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร นางชุติมา รู้ยิ่ง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับ กับชาว LGBTQ+ นะครับ ที่ต่างแต่งกายด้วยสีสันแบบแต่จัดเต็ม เพื่อร่วมเฉลิมฉลองความเท่าเทียม ความหลากหลาย และสีสันของชาวสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ครับ
โดยงานนี้นะคะ เกิดจากการจัดขึ้นโดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะคะ ตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสกลนคร ประจำปี 2568 โดยเพิ่นมีการจัดขึ้นค่ะในช่วงของ 27 และก็ 28 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ โดยบูรณาการการจัดงานร่วมกันหลากหลายภาคส่วนค่ะ เพื่อให้เกิดกิจกรรมที่หลากหลาย และก็ดึงดูดความสนใจของพี่น้องประชาชน และนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงาน SakonNakhonPride Month Festival 2025 ในเทื่อนี้อีกนำค่ะ
นอกจากจะมีการเดินพาเหรดแล้วนะครับ ยังมีการจำหน่ายอาหารของดีของแซ่บ ผลิตภัณฑ์ชุมชนของจังหวัดสกลนคร มีการแสดง Drag Queens นะครับ
ค่ะ
สุดอลังการ คอนเสิร์ตจากศิลปิน และการประกาศผล อย่างที่บอกไป ย่างพาเหรดบ่แม่นย่างซื่อๆ มีการประกวดพาเหรดด้วย Pride Parade 2025 ชนะเลิศได้แก่ขบวนจากอำเภอพรรณานิคม ได้รับเงิน 20,000 บาท รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นะครับ อำเภอเมืองสกลนคร 15,000 บาท และรองชนะเลิศอันดับ 2 อำเภอสว่างแดนดิน รับรางวัล 10,000 บาทนั่นเองนะครับ